รัฐบาลตั้งช้าเนี่ยไอ้พรบงบประมาณก็จะ delay ออกไปการอัดฉีดงบประมาณก็ช้าลงนะครับซึ่งปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโดนฉุดด้วยตัวงบประมาณ เอ๊ะมันจะมี sector ไหนไหมที่น่าได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ หลักๆเลยครับคุณแบงค์นะครับธนาคารนะสื่อสารค้าปลีกเป็นสามกลุ่มซึ่งราคาลงมาแรง ถ้าท่านไปอยากลงทุนแบบกองทุนนะครับถ้าไม่อยากจะเลือกหุ้นเองนะก็ทางกรุงศรีเราก็แนะนำกองทุนอย่างหุ้นไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าว Today นะครับ ในช่วงของทันข่าวลงทุนนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เครื่องมือการลงทุน หลังจากที่เรามีเหตุการณ์ใหญ่ในบ้านเมืองของเรา นั่นก็คือการเลือกตั้งครั้งใหญ่เนี่ยนะครับ General Election ประมาณ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา ส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะจับจังหวะการลงทุนอย่างไร แล้วควรจะเลือก sector ไหนเครื่องมือแบบไหน เพื่อให้ท่านนั้นปลอดภัย แล้วก็มีผลกำไรในการลงทุนนะครับ พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราครับ คุณวินพรหมแพทย์ครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานลูกค้า High Net Worth ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับพี่วินครับ
สวัสดีครับ
แหมต้องแนะนำอย่างไรครับหนึ่งเดือนแล้วฮะเลือกตั้งกันมา
คือต้องต้องบอกว่าตอนย้อนไปหลังประกาศผลเลือกตั้งนะครับก็เซอร์ไพรส์นะครับคุณแบงค์เพราะว่านักลงทุนคิดว่าตลาดน่าจะขึ้น
ใช่
โอ้ยแบบเลือกตั้งแล้วนะได้รัฐบาลใหม่แล้วนะครับปรากฏว่าตลาดลงติดกันห้าวันสัปดาห์แรกนะครับถามว่าลงเพราะอะไรถ้าย้อนไปวิเคราะห์กันก็คือว่าสักสองสาเหตุนะคุณแบงค์สาเหตุที่หนึ่งคือว่านักลงทุนกลัวตั้งรัฐบาลช้า
ครับ
รัฐบาลช้ามีผลอะไรครับก็คือว่าเราทราบดีว่ากลางปีเนี่ยกรกฎาคมสิงหากันยาเป็นช่วงของการพิจารณาพรบงบประมาณ
ครับ
ในสภานะครับเพื่อจะได้ใช้งบประมาณใหม่หนึ่งตุลาคมทีนี้ปรากฏว่า รัฐบาลตั้งช้าเนี่ยไอ้พรบงบประมาณก็จะ delay ออกไป delay ไปปุ๊บเนี่ยการทำงบประมาณก็ช้าซึ่งปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโดนฉุดด้วยตัวงบประมาณอยู่แล้วคือรายจ่ายภาครัฐเนี่ยหายไปนะครับงั้นถ้างบประมาณช้าคราวนี้ก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เศรษฐกิจไทยก็จะฟื้นได้ช้าลงนะครับเหตุผลที่ข้อที่สองที่คนกังวลก็คือว่า เอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่นโยบายของพรรคแกนนำเนี่ยบางข้อเนี่ยทำให้ธุรกิจบางธุรกิจได้รับผลกระทบ เช่นเรื่องของการธุรกิจผูกขาดนะครับทำให้หุ้นกลุ่มที่แบบถูกมองว่าผูกขาดเช่นสื่อสารพลังงานลงมาแรงนะครับซึ่งทางทีมกรุงศรีเราก็วิเคราะห์แล้วก็มองว่า
ครับ
ทั้งสองข้อเนี่ยจะกังวลมากไปคือเป็นไปได้ว่างบประมาณอาจจะ delay แต่ก็อาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้น แต่ข้อที่สองเนี่ยผมว่าสำคัญมากกว่าที่ว่าถ้าเราย้อนไปดูครับรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นผสมนะคุณแบงก์ก็ไม่ค่อยมีหรอกที่รัฐบาลจะแบบพรรคเดียวนโยบายตัวเองจะเข็นได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องผสมกันนั่นก็เราสังเกตแล้วว่าพอเขาเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยนะครับนโยบายก็ดู blend มากขึ้นแล้วก็ดูอ่อนลงดูดูไม่แข็ง ไม่สุดขั้วมากเกินไป
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่หุ้นลงมานะครับแล้วก็จริงหุ้นลงมาแรงมาก บางวันหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยซ้ำเนี่ย
ครับ
เป็นโอกาสลงทุนนะคุณแบงค์เพราะว่า
อ่า
ถ้าเรามองดูตลาดหุ้นไทยครับ ดัชนี SET Index ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยคุณแบงค์มันคือ พี อี มา สิบห้า เท่า
ครับผม
สิบห้า เท่าเนี่ยมันคือลงมาจากค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณหนึ่ง standard deviation
ครับ
ซึ่งน่าซื้อมากนะครับแล้วเราก็คิดว่าเออก็อันเนี้ยอาจจะเป็นโอกาสลงทุนก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ยังกังวลอยู่อีกนะครับก็อาจจะลองลองดูว่าการที่ดัชนีลงไป
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ยผมคิดว่าจังหวะการลงทุนน่าสนใจมาก
ตลาดคือ overreact ในมุมของพี่วินใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่ย่อลงมาอย่างเงี้ยจังหวะการเข้าน่าสนใจมากทีนี้เข้า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
sector ไหนเข้าตัวไหนล่ะครับ
อ่ะต้องต้องบอกกันว่าเราก็มีการวิเคราะห์นะทางทีมหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินซึ่งเป็นบริษัทในเครือเราเนี่ยก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันจะมี
อ่า
sector ไหนไหมที่น่าได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ก็คร่าวๆเนี่ยคือถ้าไปดู เอ็ม โอ ยู ครับมันจะมีข้อ แปดเก้าสิบที่พูดถึงเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ
อืม ครับ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจสร้างรายได้นะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าภาคธุรกิจที่ได้ประโยชน์คือ เอส เอ็ม อี
ครับ
อ่ะ เอส เอ็ม อี ได้ประโยชน์แล้วใครได้ล่ะอ่ะก็ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อีเยอะๆได้ประโยชน์นะครับกลุ่มที่เป็นวัสดุก่อสร้างซึ่งขายสินค้า
อ่าครับผม
เอส เอ็ม อี นะครับกลุ่มที่เป็นเรื่องของ ค้าปลีกต่างๆเนี่ยได้ประโยชน์นะครับมันก็อยากให้เราไปดูหุ้นกลุ่มนี้นะครับอันที่สองคือเขามีนโยบายเรื่องของการปรับโครงสร้างพลังงาน
ครับ อืม
เพื่อลดค่าไฟ
ครับ
แล้วค่าไฟแล้วเกิดอะไรขึ้นประชาชนได้ประโยชน์มีมีกำลังซื้อมากขึ้นเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นก็กลับมาอีกเป็นกลุ่มค้าปลีกเหมือนกัน
อ่า ครับผม
ค้าปลีกสื่อสารเพราะว่าเขาจะได้เมื่อคนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นก็จะเอาไปใช้จ่ายได้มากขึ้นจะเห็นได้ว่าสองมุมเนี่ยน่าสนใจเรื่องของหุ้นทีนี้ทางกรุงศรีพัฒนสินก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ถ้าเราต้องถ้าเรามาดูว่าตลาดที่ลงมาช่วงหลังเลือกตั้งนะครับทำให้หุ้นหลายตัวราคาลงมาเยอะ
ครับ ครับ
หลายตัวลงไปแล้วยังไม่ฟื้นอ่าแล้วก็หลายตัวที่มีโอกาสฟื้นเพราะเศรษฐกิจไทยเราฟื้นเลยมีหุ้นกลุ่มที่เขาแนะนำว่าหลักๆเลยครับคุณแบงค์นะครับธนาคาร
อ่า
นะสื่อสาร
ครับ
ค้าปลีกนะครับสามกลุ่มนี้ให้จับตาดูเลยว่าเป็นสามกลุ่มซึ่งราคาลงมาแรง
อืม
ตั้งแต่ช่วงหลังเลือกตั้ง
ครับ
นะครับยังไม่ฟื้นเท่าไหร่เราก็น่าจะฟื้นได้ ไม่ว่าจะเกิดจากนโยบายของรัฐรัฐบาลชุดใหม่ และเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นผมอยากแถมหนึ่งว่า หลายท่านชอบหุ้นปันผล
ครับ
ผมเองก็ชอบคุณแบงก์ก็ชอบนะผมก็คิดว่าคุณแบงก์ก็ชอบจริงๆหุ้นลงมารอบนี้ครับ
อ่าครับผม
สามกลุ่มนี้หลายตัวเป็นหุ้นปันผลดีมากคุณแบงค์
อืม
แล้วคือต้องต้องเรียนทุกท่านว่า หลายท่านจะไม่ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดที่ปันผลสูงมากนะครับ
ครับผม
ถ้าเราไปซื้อหุ้นอเมริกาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาปันผลแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ของไทยเนี่ย หก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ใช่เยอะมากครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากหุ้นปันผลเนี่ยราคาลงมาแบบเนี้ย
หกเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ครับอ่า
ต้องซื้อครับต้องหาทางเก็บหุ้นแบงก์หลายตัวก็ปันผลดีนะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นสื่อสารบางตัวก็ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับค้าปลีกก็มีมันก็อยากให้ทุกท่านลองหาจังหวะนี้ครับเก็บหุ้นปันผลด้วยซึ่งสามกลุ่มนี้เพิ่นปันผลดีด้วยก็น่าสนใจครับ
นอกเหนือจากหุ้นรายตัวหรือเป็นราย sector แล้วมีเครื่องมืออื่นไหมครับที่น่าลงทุนในช่วงนี้
ก็ถ้าท่านใดอยากลงทุนแบบกองทุนนะครับไม่อยากจะเลือกหุ้นเองนะก็ทางกรุงศรีเราก็แนะนำกองทุนอย่างหุ้นไทย เค เอฟ Dynamic Dynamic เนี่ยเป็นกองทุนที่คัดเลือกหุ้นซึ่งน่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นของเศรษฐกิจไทย รวมทั้งมี valuation ที่ไม่แพงนะครับปัจจัยพื้นฐานดีแล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญครับเมื่อกี้ผมบอกว่ากรุงศรีพัฒนสินแนะนำสามกลุ่ม
ใช่ครับ
ที่ยังไม่ฟื้นแล้วก็น่าจะไปได้ดีทางกองทุนเนี่ยก็เลือกสามกลุ่มนี้เหมือนกันเลยนะครับ
ไปลงทุนสามกลุ่มนี้อ่า
อ่านะครับธนาคาร
ครับ
สื่อสารค้าปลีกนะมันก็จะเรียนแนะนำว่าท่านใดที่ชอบลงทุนในหุ้นไทยอยากได้เป็นกองทุนรวมเนี่ยก็เป็น เค เอฟ Dynamic นะครับซึ่งมีทั้งเวอร์ชั่นทั่วไปเวอร์ชันจ่ายปันผลนะครับ K Dynamic ขีด D แล้วก็เวอร์ชัน อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยใครที่แบบเล็ง อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้
ครับผม
ยังไม่ได้จังหวะซื้อปีนี้รอจังหวะซื้ออยู่ผมว่าดัชนีแบบ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆนะฮะไปปลายเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ซื้อได้
ปัจจัยภายนอกครับพี่วินครับถ้าเอาในเรื่องของปัจจัยที่เราต้องจับตามอง
ครับ
ในส่วนของตัว global เองเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือตอนนี้ถ้าเรามองไปตลาดโลกเลยนะครับทุกคนจะจับตาเรื่องของเฟดดอกเบี้ยเฟดนะครับซึ่งก็ดูท่าทีแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยจบรอบแล้ว
อืม
นะครับแต่จบรอบแล้วไม่พอคุณแบงค์นักลงทุนทั่วโลกเขาคิดล่วงหน้าไปแล้วว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยปลายปีนี้
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยนักลงทุนมองโลกแง่ดีเกินไป
อ่า
ทางกรุงศรีทาง BlackRock ซึ่งเป็น partner เราก็บอกว่าเราคิดว่าเฟดน่าจะคงดอกเบี้ยนะ
คงอยู่
ไปถึงปีหน้าเลยข้ามไปปีหน้าเลยนะครับถามว่าทำไมต้องคงเพราะว่าเขาคงต้องจัดการเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเศรษฐกิจที่ยังแบบอาจจะแบบไม่ได้โตเต็มที่เท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่นักลงทุนในตลาดเนี่ยคาดล่วงหน้าว่าจะคัดดอกเบี้ยสิ้นปีเนี่ยผมว่าอาจจะล้ำหน้าไปนิดนึง
ครับ
แล้วตรงนี้อันตรายคุณแบงค์อันตรายที่ว่าตอนนี้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะครับ
ครับ
ดัชนี NASDAQ year to date ขึ้นมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ เอส แอนด์ พี ขึ้นมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ NASDAQ ขึ้นมา สอง เท่าแล้ว แปลว่าคนคิดเลยไปแล้วว่าอุ๊ยเดี๋ยวสิ้นปีคัดดอกเบี้ยมันก็อยากจะเรียนแนะนำว่าถ้าใคร อยากลงทุนหุ้นโลกหรือหุ้นอเมริกาเนี่ยครับ
ครับ
วันนี้อาจจะชะลอไปก่อน
อ่า
รอดูจังหวะนิดนึงคือถ้าเป็นหุ้น tech เนี่ยมันขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
อาจจะรอจังหวะมันย่อแล้วค่อยเข้าไปซื้อใหม่นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเออแบบเราไม่กล้าไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะลองดูกองทุนผสมอาจจะดีกว่าก็ให้มีคนจัดพอร์ตให้
อืม
ปรับน้ำหนักให้นะครับก็อาจจะช่วยให้ชีวิตเราสบายใจขึ้นไม่ต้องมานั่ง โยกพอร์ตเองนะครับ
ทีนี้ตลาดรอบๆเราล่ะครับ emerging market รวมไปถึงตลาดในเอเชียเอง
คือปีนี้ต้องเรียนคุณแบงค์ว่าจีนเป็นเซอร์ไพรส์ในทางไม่ค่อยดีเพราะว่าทุกค่ายทุก
อ่า
house เนี่ยบอกว่า overweight จีนนะจีนน่าจะฟื้นนะครับแบบมาแรงมาก
ยังไม่มา
แต่ไม่มาแต่ไม่มาทุกคนก็เซอร์ไพรส์มากว่าเกิดอะไรขึ้นกับจีนก็เราก็ต้องเรียนว่ามีปัจจัยหลายอย่างซึ่งอาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนเนาะในนโยบายของรัฐเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัวไม่มากนักอย่างที่หลายคนคาดไว้ หุ้นจีนถามว่าไม่แพงใช่ไหมก็ใช่ก็คือไม่แพง valuation ยังถูกมากนะครับโอกาสฟื้นมีไหมมี แต่ว่าผมไม่แน่ใจเป็นว่าทุกคนแบบทุ่มไปสุดตัวกับจีนก็เลยทำให้ผลลัพธ์ออกมาก็จะผิดหวังก็ก็อาจจะรอไปก่อนนะจีนก็คิดว่าสักวันคงได้ฟื้นแต่ว่าอาจจะช้ากว่าที่เราคิด
อืม ครับ ประวิงเวลาไปก่อนถ้าลงทุนไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับถ้าสนใจติดต่อสอบถามในเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ติดต่อทีมงานของคุณวินได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่วินครับ
ขอบคุณครับ
นะครับผมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสกู๊ปดีๆกันต่อครับสักครู่เดียวครับ